Let's get nuts.
ในตัวอย่างแรกของ The Flash นะครับผมที่เราได้เคยเจาะไปคิดว่าน่าจะลงรายละเอียดไปเยอะแล้ว
I'm Batman.
ซึ่งมาในตัวอย่างที่2เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีฉากที่ขยายเพิ่มขึ้นมาครับและก็ผสมกับฉากเก่าๆไว้เยอะเหมือนกันซึ่งในฉากเก่าๆนั้นเราคงไม่เอามาพูดซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งใครนะครับยังไม่เคยดูเจาะตัวอย่างแรกนะสามารถไปดูได้ทางลิงก์มุมด้านขวา ส่วนตัวอย่างนี้จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับไปดูกันเลย ตัวอย่างเริ่มต้นจากการที่นำฉากในตัวอย่างแรกมาให้เราชมกันอีกครั้งหนึ่งกับการเดินทางของแบร์รี่ อาเลนทั้งสองจักรวาลที่เดินมาหาคำปรึกษาของแบทแมนในจักรวาลนี้ซึ่งด้านหน้าของเราก็จะเป็นคฤหาสน์เวนนะครับที่ได้นำโครงสร้างของคฤหาสน์เนปเวิร์ธเฮาส์ในประเทศอังกฤษมาเป็นต้นแบบของคฤหาสน์เวนตามแบบฉบับของแบทแมน 1989แล้วก็มีเสียงพูดของบรูซเวนในโลกนี้ครับก็คือบรูซเวนไมเคิลคีตันซึ่งพยายามจะบอกปมชีวิตของเขาว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็นมนุษย์ค้างคาว
That pain made me who I am. I spent a lifetime trying to right the wrongs of the past, as if fighting crime would bring my parents back.
ซึ่งก็ตรงกับบริบทของตัวละครนี้ในเวอร์ชัน1989 นะครับเพราะว่าบรูซเวนในฉบับนั้นเนี่ยไม่สามารถลืมเลือนความเจ็บปวดที่ได้เห็นพ่อแม่โดนยิงตายต่อหน้าได้ ซึ่งจะต่างจากเวอร์ชันคริสเตียนเบลนะครับผมที่เขาเนี่ยกลายมาเป็นแบทแมนเพื่อต้องการรักษาสิ่งที่พ่อนั้นเคยสร้างไว้
Everything my family, my father built.
The Wayne legacy is more than bricks and mortar, son.
I wanted to save Gotham.
แต่ในฉบับของคุณไมเคิลคีตันจะเป็นแบทแมนที่ยังจมอยู่กับความแค้นและตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาหลังจากเรื่องแบทแมนรีเทิร์นเขาก็ยังคงทำหน้าที่แบทแมนเพื่อหวังว่าวันหนึ่งมันสามารถลบล้างความเจ็บปวดของเขาได้แต่เพราะเป็นอย่างนี้นี่แหละครับจึงทำให้เขาโดดเดี่ยวในขณะที่คนรอบข้างนั้นหายไปหมดไม่จากเป็นก็จากตาย
You actually did it.
โดยประโยคที่พูดออกมานะครับก็คือเป็นการพูดต่อแบร์รี่ อาเลนซึ่งนี่ก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะครับว่าทำไมแบทแมนและ The Flash ในทุกจักรวาลถึงถูกดึงดูดเข้ามาหากันทั้งในจักรวาลหลักและก็ในจักรวาลของแบทแมนทิมเบอร์ตันเพราะทั้งคู่นั้นมีปมคล้ายกันและก็อยากจะกลับไปแก้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในปมในอดีตของตัวเอง ฉากถัดมาก็จะเป็นโลโก้ของ Warner Brother และก็ DC นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในฉากพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกแต่เมื่อเรา slow ดูดีๆแล้วก็เราจะเห็นว่า transition ระหว่างการเปลี่ยนโลโก้ Warner ไปยังโลโก้ DC นั้นมันมีโลโก้ที่ถูกซ่อนไว้อยู่ครับนั่นก็คือโลโก้ของ DC ในช่วงยุคปี 2000 ที่เป็นโลโก้ฉบับคลาสสิกถูกใช้ตั้งแต่ปี 2005 จนไปถึงปี 2012 ซึ่งโลโก้นี้นะครับมีฉายาว่า DC Spin และถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์อย่างเช่น Batman Begins Superman Returns และกลายเป็นโลโก้ฉบับคลาสสิกที่คนจดจำได้ในสื่อบันเทิงของ DC ในยุคนั้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นการบอกกับเราว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นจะมีการคารวะต่อ DC ในอดีต และก็เปลี่ยนผ่านมาสู่ในยุคของ DC ยุคใหม่
I went back in time to save my parents. But instead, I completely broke the universe.
ตัวอย่างนะครับได้ตัดให้เราได้เห็นฉากการวิ่ง Speed Force ในการเดินทางข้ามเวลาของแบร์รี่ ซึ่งตัวอย่างก็ทำเหมือนว่าแบร์รี่นั้นวิ่งมาในอดีต และก็เจอเหตุการณ์ Black Zero ที่ยานของ General Zod นั้นมาถล่มเมืองเมโทรโพลิสจากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel แต่จริงๆ แล้วผมว่านี่เป็นการตัดฉากสลับหลอกครับ เพราะในตอนที่แบร์รี่ไถลพื้นนั้นน่าจะเป็นฉากตอนที่ออกปฏิบัติการกับทางแบทแมนเบนเอฟเฟล็กในการไปช่วยผู้คนจากตึกถล่มนะครับ ที่อาคารมาทาเวนอินสติจูตเหมือนดั่งตัวอย่างที่แล้ว ส่วนในฉาก Black Zero นั้นเราจะได้เห็นเด็กคนหนึ่งครับที่มาอยู่หน้ากล้อง ซึ่งเราสังเกตด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นชายคนหนึ่งที่แต่งชุดแต่งกาย แปลกๆ นี่น่าจะเป็นแบร์รี่อาเลนในอดีต ซึ่งในเรื่องคงพยายามจะบอกกับเราว่าในเหตุการณ์ Man of Steel นั้นแบร์รี่อาเลนนั้นก็ได้แอบมาช่วยผู้คนเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้มาเป็นในฐานะ The Flash อย่างเต็มตัว และชุดที่เราเห็นน่าจะเป็นชุดแรกเริ่มของเขาครับ ตามภาพของเล่น Funko Pop ที่หลุดออกมา
Do you know what this symbol stands for?
Means hope, right?
ในฉากที่ Supergirl ถามแบร์รี่นะครับว่าตราสัญลักษณ์ของเธอนั้นเป็นตัวแทนของอะไร ซึ่งแบร์รี่สามารถตอบได้โดยทันที โดยที่เธอไม่ต้องพูดว่ามันคือความหวัง เพราะว่าแบร์รี่นั้นรับรู้จากจักรวาลของเขาครับว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังของ Superman
On my world, it means hope.
ซึ่งผมเชื่อว่านี่เป็นการใส่เข้ามาเพื่อทำการคารวะต่อจักรวาลเก่า DCEU ที่ทำให้แฟนๆนั้นต้องคิดถึงและโหยหาเนื้อหาจากใน Man of Steel ครับ
You want to get nuts? Let's get nuts.
และตัวอย่างนี้ก็มาจนได้นะครับผมกับวลีเด็ดของแบทแมนไมเคิลคีตันที่อยู่ในหนังฉบับปี 1989 ก็คือคำพูดที่เขาพูดใส่โจ๊กเกอร์ในตอนที่โจ๊กเกอร์บุกมายังห้องพักของวิกกี้เวลและกลายเป็นวลีติดปากภาพจำของหนังในฉบับนั้น
Now you want to get nuts? Come on! Let's get nuts.
ต่อมานะครับผมตัวอย่างจะพาเรามาที่สงครามระหว่างมนุษย์ฮีโร่ทั้ง 4 คนต่อกองทัพของ General Zod ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นชุดเต็มๆของ The Flash จากจักรวาลนี้ ที่ยืมเอาชุดแบทแมนของไมเคิลคีตันมาใส่ แต่ผมสังเกตและก็นึกอะไรได้ออกอย่างหนึ่งครับ เราแบ่งแยกแบร์รี่ 2 คนนะครับจากแสงสายฟ้าของเขาใช่ไหมครับผมก็คือแบร์รี่ที่เรารู้จักจะมีสายฟ้าสีเหลืองส้ม และแบร์รี่จากจักรวาลในอดีตนี้จะมีสายฟ้าสีน้ำเงิน แต่เมื่อเราลองไปดูในตัวอย่างฉบับญี่ปุ่นของ The Flash ที่เพิ่งปล่อยออกมา เราจะเห็นว่าแบร์รี่จากโลกของเรานั้นก็ยังคงมีสายฟ้าสีน้ำเงินอยู่ครับ ผมเลยนึกอะไรออกได้อย่างหนึ่ง ว่าจริงๆแล้วสายฟ้าที่กลายเป็นสีเหลืองส้มเนี่ยอาจจะเป็นผลของการที่ The Flash สวมชุดครับ เมื่อสวมชุด The Flash ที่ทาง Bruce Wayne เป็นคนพัฒนาให้ สายฟ้าของเขาจะกลายเป็นสีเหลืองส้ม แต่ถ้าไม่ได้ใส่ชุดนั้นก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินครับ ผมคิดว่าเขาคงหาคำอธิบายในหนังว่าทำไมแบร์รี่ที่เรารู้จักจากสายฟ้าสีฟ้ากลายมาเป็นสีเหลืองส้มก็คงจะประมาณนี้แหละครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้น ในฉากที่แบร์รี่เสียน้ำตานี้จากเจาะตัวอย่างคลิปแรกนะครับ ซึ่งเดาไว้ว่าคนที่อยู่ด้านหน้าของแบร์รี่น่าจะเป็นแม่ของเขา ในตัวอย่างนี้ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นแม่ของเขาเอง มีความรู้สึกนะครับว่าซีนนี้เนี่ยน่าจะเป็นซีนที่แบร์รี่จะต้องอำลาแม่ตัวเอง เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง และรีเซ็ตจักรวาลให้เป็นเหมือนดังเดิม แบบใน comic ของ Flashpoint ครับ ตัวอย่างก็บอกกับเราว่าแบทแมนและก็แบร์รี่อเลนนั้นสามารถเดินทางมายังสถานที่กักขังของ Supergirl ได้อย่างไรกัน ก็นั่งผ่านแบทวิงเนี่ยแหละครับผม โดยแบทวิงเวอร์ชั่นใหม่นี้สามารถมีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลังได้ด้วยถึง 2 คน ต่างจากแบทวิงเวอร์ชันแรกในหนัง 1989 ที่ที่นั่งนั้นมีเพียงเฉพาะแค่คนขับเท่านั้น แถมแบทวิงเวอร์ชันใหม่นี้ยังมีกลไกที่สามารถให้ผู้โดยสารนั้นโดด halo jump ลงมาจากเครื่องบินได้เลย โดยในซีนที่แบทแมนพุ่งลงมาจากด้านล่างนี้นะครับผมมีการใส่ Easter egg นะครับถึงฉากแบทแมนในปี 1989 ที่แบทวิงนั้นจะบินพุ่งขึ้นสู่ฟ้า และก็นำเอายานเนี่ยไปทาบกับดวงจันทร์ให้คล้ายกับสัญลักษณ์ค้างคาว และในฉากสู้รบกลางทะเลทรายนะครับผมแบทวิงลำนี้สามารถจัดการกับยานของคริปโตเนียนได้ถึง 2 ลำ แต่เขาทำได้อย่างไรล่ะ เมื่อเราดู slow นะครับ เราจะเห็นสลิงเชือกครับ ที่เหมือนแบทวิงนั้นจะยึดให้มันเกาะกับคริปโตเนียน 2 ลำ และให้แรงเหวี่ยงนั้นดึงมาชนกันเอง ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับก็เคยถูกติดเอาไว้ในรถแบทโมบิลในหนังแบทแมนฉบับปี 1989 ไม่รู้ว่ามันเป็นคำสาปหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะมีแบทแมนภาคไหนที่ใช้เครื่องบินแบทวิงเนี่ย เครื่องบินมันมักจะพังเสมอ และเราก็ได้รู้นะครับว่ามันพังได้อย่างไรในตัวอย่างนี้ ก็เพราะว่ามันมีใครคนหนึ่งครับที่กระโดดพุ่งมาโจมตีใส่แบทวิง ในตอนแรกอาจจะคิดว่านี่เป็น General Zod แต่จริงๆแล้วเรารู้จากชุดเกราะของเขา นี่น่าจะคือนามเอก ทหารคนใกล้ชิดของ General Zod ในเรื่อง Man of Steel ครับ และเราก็จะพบกับฉากที่ทหารกลุ่มหนึ่งนะครับถล่มยิงไปยังกลุ่มฮีโร่ของเราและแบทแมนเนี่ยได้กางผ้าคลุมเพื่อมากันกระสุนให้ ซึ่งแต่เดิมแล้วนะครับในหนังฉบับปี 1989 เนี่ยชุดของแบทแมนก็สามารถกันกระสุนพวกปืนพกได้อยู่แล้วครับ แต่พอมาในฉบับนี้เนี่ยน่าจะมีการอัปเกรดให้สามารถป้องกันพวกกระสุนชุดใหญ่ได้ด้วย แล้วนอกจากนี้นะครับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยคุณบาบาร่ามุชเชียติก็บอกนะครับว่าชุดแบทแมนในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดให้สามารถหันคอได้แล้วด้วยเผื่อใครไม่ทราบนะครับผมว่าในอดีตเนี่ยชุดแบทแมนของคุณไมเคิลคีตันตั้งแต่ปี 1989 Batman Returns เวลาเขาหันซ้ายหันขวาเขาต้องหันไปทั้งตัวครับ เพราะว่าเจ้ายางหมวกค้างคาวเนี่ยมันจะติดไปกับไหล่ทำให้ไม่สามารถหมุนคอได้ ซึ่งไอ้ท่าหันเนี่ยนะครับผมก็เป็นที่มาของคำว่า Batman Turn ตามเนื้อหาใน Flashpoint นะครับ เมื่อแบร์รี่เดินทางมาในจักรวาลที่ผิดเพี้ยน เขาจะสูญเสียพลัง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยได้รับอุบัติเหตุในห้องแลบจนได้พลัง Speed Force แต่ในหนังเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะปรับออกครับ เพราะว่าในตัวอย่างฉบับญี่ปุ่น เราจะเห็นว่าเขายังสามารถใช้พลังได้อยู่ และเขาน่าจะสูญเสียพลังไปตอนที่พยายามจะพาแบร์รี่ในโลกนี้ไปรับพลัง The Flash และการได้พลังคืนจะต้องโดนฟ้าผ่าอีกครั้ง ซึ่งตัวอย่างนี้ได้เผยโฉมเครื่องมือในถ้ำค้างคาว ที่แบทแมนพยายามจะให้แบร์รี่โดนสายฟ้าฟาด แต่ดูเหมือนมันอาจจะไม่เป็นผล เพราะว่าในการ์ตูนครั้งแรกมันก็ไม่ได้ผลครับ ต้องมาให้โดนฟ้าผ่าอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นซีนที่ Supergirl บินขึ้นฟ้า และแบกร่างชายคนหนึ่ง มีการได้เห็นบางส่วนของใบหน้า ซึ่งน่าจะแน่นอนแล้วว่านี่คือแบร์รี่โลกหลักที่สูญเสียพลังไป โอเคครับหัวข้อต่อไปนี้นะฮะ น่าจะเป็นการ spoil อย่างแรงเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่แหละ ถ้าเกิดใครยังไม่อยากรู้นะครับผมปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยครับ
We're not going to be able to fix this. No! Nobody die!
และเราก็มาถึงฉากนี้ครับที่แบร์รี่สองคนได้คุยกัน ซึ่งบทสนทนานั้นได้เผยถึงความขัดแย้งระหว่างทั้งคู่ ที่เหมือนแบร์รี่คนหลักจะตัดสินใจแล้วว่า การแก้ไขอดีตจะมีแต่สิ่งที่แย่ลง แต่แบร์รี่อีกคนไม่เห็นด้วย และเขาจะไม่ยอมให้ใครตาย ซึ่งดูจากสถานที่นะครับเป็นสถานที่เดียวกับฉากที่แบร์รี่โดนทรมาน และที่น่าแปลกก็คือว่าในตัวอย่างฉบับญี่ปุ่น เราเอามาเทียบกันกับตัวอย่างหลักก็จะเห็นว่าแบร์รี่อีกคนเนี่ยชุดของเขาจะมีลักษณะที่แปลกๆตรงหัวไหล่เหมือนกับมีหนามอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครได้ผ่านตานะครับ เห็นรูปของของเล่นจากแม็กฟาเรนทอยแล้วล่ะก็คงพอจะเดาได้ว่าแบร์รี่อีกคนอาจจะเป็น Dark Flash ครับ คือถ้าให้เดานะครับแบร์รี่หลักเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วถึงการทำงานของกาลเวลาที่ยิ่งแก้ก็จะยิ่งพังครับ และมันอาจจะส่งผลทำให้ตัวตนของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็น อย่างที่บรูซทั้งสองเคยกล่าวไว้
That pain made me who I am.
These scars we have make us who we are. We're not meant to go back and fix them.
ซึ่งแบร์รี่อีกคนเนี่ยคือคนที่ยังไม่สามารถทำใจกับการสูญเสียได้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเสียแม่มาก่อน และก็ไม่ได้ใช้เวลารับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้น และรักษามันจนสามารถยอมรับความสูญเสียนั้นได้เหมือนกับแบร์รี่คนหลักครับ ซึ่งในช่วงองก์สุดท้ายของหนังเนี่ยน่าจะมีการสูญเสียครั้งใหญ่
What did you do?
ซึ่งอาจจะทำให้แบร์รี่คนนี้เนี่ยรับไม่ได้
Nobody died!
และความขัดแย้งของแบร์รี่ทั้งสองที่แบร์รี่จะต้องยอมให้แม่ตายเพื่อแก้ไขกาลเวลาให้กลับมาดังเดิมเพื่อช่วยจักรวาลทำให้แบร์รี่คนนี้น่าจะไม่ยอมเสียแม่ไปแน่ และแบร์รี่ที่เป็น Dark Flash นี่แหละครับผมน่าจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขกาลเวลาแล้วแก้ไขอีก เพื่อไม่อยากให้มีคนตาย จนเขานั้นได้กลายเป็น Dark Flash ตัวอย่างที่ 2 ก็ที่เราคิดว่าน่าสนใจก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัวอย่างนี้นะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ส่วนคลิปต่อไปของเรานะฮะ เราจะมาเจาะประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์แบทแมนในปี 1989 ว่าเบื้องหลังกว่าที่มันจะกลายมาเป็นตำนานหนังแบทแมนเนี่ย มันผ่านอะไรมามากเลยนะครับ ซึ่งคอยติดตามกันได้ง่ายๆนะฮะ เพียงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง DC Universe Club นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดเวลาเราอัปเดตคลิปใหม่ได้ทันที ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่รับชมคลิปนี้ด้วย ผมคุณโจ้กูโจไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ